จะให้ใหม่กว่ารถเข้าใหม่ก็คือ ไมล์สามหมื่นโลมาอีกแล้วลูกค้าวันนี้การได้ Isuzu MU-X นะคะ ที่ทุกคนตามหาหายากมากนะคะ วันนี้ได้มาแล้วไมล์สามหมื่นจ้า คันนี้นะเป็นปี สองพันยี่สิบ การต้องบอกก่อนนะ ไม่ได้มารีวิวขายนะลูกค้า แต่มารีวิวโชว์ของ อ่า ใครที่อยากได้นะคะ บอกเลยว่าวันนี้การหามาได้แล้วจ้านะคะ นี่เลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะลูกค้า ถ้าใครแบบว่าหาอยู่ น่าจะเป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น All New นะคะ เพราะว่าจะเป็นปี ยี่สิบ แล้วนะคะ วันนี้การจะมาโชว์คือยังไม่ได้ล้างนะ ขอบอกเลยนะคะว่ายังไม่ได้ล้างนะ แต่ลูกค้าจะเห็นเลยว่าไม่ได้ล้างสวยขนาดไหนมาดูกันเลย และนี่ยี่ห้ออะไร อ่านอะไร Isuzu ไงคะ อ่านะคะ แล้วคันนี้นี่สวยมากนะคะ และการบอกเลยว่าจะได้สีบอลหรือว่าสีเทาเนาะที่เราเรียกกันดูแลง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นสะเก็ดหิน อ่า และตัวยางนี่ยางนะคะจะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เดนลอปเลย โอ้โห ยางใหม่ด้วยนะคะ ภายใน เฮ้ย อันนี้ใหม่มาก เดี๋ยวสตาร์ทแม่ลูกค้า ต้องบอกก่อนว่าคันนี้จะเป็นรุ่น ซี ดี นะคะ ก็คือเกียร์ออโต้ แต่คันนี้นะ การต้องบอกก่อนว่าเขาติดตั้งหน้าจอมาแล้วนะ ให้โชว์ไมค์ดีกว่า เดี๋ยวลูกค้าจะแบบจริงเหรอคุณการไม่เชื่อหรอกรถปี ยี่สิบ นี่ ไมล์สามหมื่นจ้า สามหมื่นสี่เอง ไมล์น้อยมาก แล้วสภาพอ่ะ เฮ้ย เจ้าของเดิมดูแลจริง อันนี้จริงเลยนะ คือการต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ย การไม่ไม่เคยเอารุ่น ซี ดี เข้ามานะลูกค้า อันนี้เบาะเนี่ยการไม่มั่นใจว่าเป็นปกติเนี่ยเป็นเบาะผ้าหรือเปล่า หรือเป็นเบาะหนังแบบนี้ แต่อันเนี้ยเขาเป็นเบาะหนังทั้งคันแล้วนะเนาะ เพราะว่า ซี ดี เนี่ยอันนี้พุ่งตรงก็คือเป็นตัวเริ่มนะคะ ก็คือตัวเริ่มของเกียร์ออโต้นะ จะเป็นเกียร์ออโต้ แต่ไม่ได้เริ่มนะจ๊ะคันนี้ เพราะว่านี่เลย เขาใส่หน้าจอ Android มาแล้วลูกค้า นี่ก็คือเราสามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เป็นระบบสัมผัสนะ มีแผนที่ด้วยเหรอ อ๋อ เชื่อมต่อแล้วก็เป็น Google Map ได้ แล้วก็แอร์นะคะ เราหมุนได้เลยเกียร์ออโต้แล้วนี่ เดี๋ยวลูกค้าบอกคุณการจะไม่นงไม่น้อยอะไร นี่ อันนี้ขอโชว์หน่อยนะ เพิ่งจะเปิดเลยค่ะ เอกสารคือ โอ้โห ครบเลยนะคะ คู่มือนะคะ การใช้งาน Book Service นะคะ แล้วอันนี้ถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเหรอ อ๋อ ลูกค้านี่ เขาเพิ่งจะถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเลยนะคะ เขาบอกว่ารอบหน้าระยะ สี่หมื่น ให้เข้ามาได้เลย นี่ นะคะ บอกเลยดูแลศูนย์นะ อันนี้ก็คือแผ่นนะคะ ในส่วนของเวลาไปถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนาะ อันนี้การคล้องไว้เดี๋ยวหาย เพราะว่าอันนี้หายไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็เอกสารนะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวจริงนะ ก็คือมีประกันปหนึ่งนะลูกค้า ก็คือถึงมกราปีหกเก้านี่ของกรุงเทพประกันภัยนะคะ อันนี้สำหรับลูกค้าซื้อสดนะ แต่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์บังคับทำประกันนะคะ โอ้ใหม่มาก โอ้โห บอกเลย ดูเบาะไหม อันนี้คือ การบอกเลยว่ามันบอกว่า สามหมื่น จริงๆนะคะ สภาพคือมันให้จริงๆเนาะ สวยมากโหเบาะใหม่มาก แล้วภายในคือหลังคุ้งหลังคานะ การให้กล้องดูเลย อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะแบบย้อนแสงอะไรหรือเปล่านะลูกค้า เพราะว่ารถเพิ่งมาเลยนะคะ สวยมาก คือการอ่ะอยากมาให้ลูกค้าเห็นเลยว่า Isuzu Mu-X นะ คือลูกค้าหาจริงๆ แล้วอันนี้การยังไม่ได้ล้างนะ ขอบอกก่อนนะ เดี๋ยวลูกค้าแบบเฮ้ยคุณการทำไมรถยังไม่ค่อยเรียบร้อย คือเพิ่งจะมาเลย แล้วอยากจะมาทำคลิปให้ลูกค้าดูว่าโอ้ยได้มาแล้วนะมันสวยนี่อ่าแล้วเบาะต้องบอกก่อนว่าเบาะของ Mu-X เนี่ยมันสามารถนั่งได้จริงทั้งเจ็ดที่นั่งนะลูกค้านี่ไว้ของอุ้ยไว้ของได้เลยอุ้ยเคยใช้งานบ้างหรือเปล่าเนี่ย คือใหม่จริงนะคะ เมื่อตะกี้วางแรงไปหน่อยแอบรู้สึกผิดเลย <laughs> นี่เห็นไหมลูกค้าคือสวยมาก ใครอยากได้บอกเลยนะคะ อันนี้ทะเบียนป้ายทะเบียนนี้เจ้าของเดิมเขาเอาคืนนะ เพราะว่าเขาใส่ทะเบียนประมูลมานะลูกค้า คือเราก็อยากได้แหละ แต่เจ้าของเดิมเขาไม่ให้ <laughs> อ่าสวยไหมสวยเนอะนี่ เดี๋ยวการเปิดห้องเครื่องให้ดูเลยนะคะ คืออยากจะพาชมแบบเรียวๆเลยเนาะลูกค้าจะได้เห็นเลยว่าเฮ้ยคันนี้ไม่น้อยกับสภาพอ่ะมันไปด้วยกันจริงๆ ต้องบอกก่อนว่าบางทีเนี่ยไม่น้อยแต่พอเปิดมาเอ๊ะใช่เหรอ มีความเอ๊ะอยู่ในใจ แต่คันนี้ไม่เอ๊ะเลย และได้ภาษีพรบปีหกเก้าแล้วด้วยนะ นี่หัวของเครื่องกริบจริง นี่ลูกค้าดูเลยนะคะ อันนี้คือห้องเครื่องนะยังไม่ได้ล้างนะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ นี่ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คนะคะ นี่เลยห้องเครื่องตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คนี่มีครบป้ายแผ่นนะคะ คือต้องครบนะลูกค้า และ Isuzu นี่แผ่นเพจอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อาจจะฝุ่นๆหน่อยนะ แต่ยังแบบว่าห่อพลาสติกอยู่เลยนะลูกค้า อันนี้คือเดิมนะไม่มีตอกใหม่เพราะว่าสีแต้มป้ายแดงยังอยู่นะคะหูคันนี้ใหม่จริง ห้องเครื่องคือถือว่าใช้งานได้แบบเฮ้ยไม่สกปรกเลยนะ อันนี้การต้องบอกก่อนว่าถ้าวัดจากรถที่ใช้งานแล้ว ลูกค้าปกติอ่ะ เขาจะไม่ได้ล้างห้องเครื่องกันเองหรอก ใช่ไหมคะ อันนี้ถือว่าใช้งานรถได้ค่อนข้างสะอาดเลย ถ้าถามการนะอ๋อสำหรับลูกค้าท่านใด อย่างที่บอก คันนี้นะคะจะเป็น Isuzu MU-X หนึ่งจุดเก้า ซี ดี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ และอยากรู้ไหมคะว่าการจะเปิดราคาเท่าไหร่ บอกเลยว่าสุดปังแน่นอน เพราะไมล์เพียงแค่ สามหมื่น โล การบอกเลยว่าใครอยากได้หารุ่นนี้อยู่นะ ต้องรีบต้องไว และอยากได้ทักมาเลย